นี้แต่งสายคลีนแล้วก็ออปชั่นคันนี้ไม่ธรรมดานะคะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่ซื้อรถ PPV เนาะ7ที่นั่งเนี่ยก็อยากจะได้ feel ครอบครัวใช่ไหมคะบีมบอกเลยว่าคันนี้แต่งน้อยชิ้น แต่ว่ารถสไตล์ครอบครัวใช้งานได้จริงถูกใจลูกๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ไปชมกันค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะจากด้านหน้าเนาะคันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นรุ่น Active นะคะอย่างที่พี่ๆรู้กันเนาะสำหรับรุ่น Active คันนี้ลูกค้าตกแต่งตัวอุปกรณ์เช่นเคยค่ะอันดับแรกเลยไปที่ล้อแม็กกัน ล้อแม็กคันนี้อย่างที่บีมเกริ่นไปนะคะคันนี้จะเป็นสายคลีน ลูกค้าก็จะเลือกเป็นล้อตัว D-Max นะคะล้อนี้ก็จะเป็นล้อดำเงานะคะมาพร้อมยาง Bridgestone หน้ายางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะพี่ๆสำหรับตัวล้อ D-Max เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ฮิตกันมากๆนะคะลองจากล้อพวก Lenso RTM หรือว่า Lenso ต่างๆก็ตามอย่างเช่นของคันนี้ลูกค้าอยากแต่งสายคลีนไม่ได้อยากดูแบบซิ่งมากนะคะก็ต้องบอกว่าล้อ Isuzu เนี่ยตอบโจทย์จริงๆสำหรับคันนี้ลูกค้าจากเดิมของตัว Active เนี่ยเป็นไซส์ 17 ใช่ไหมคะก็อย่างที่บีมแจ้งไปเลยว่าพอใส่ 18 แล้วว่ามันก็ดูสวยมากขึ้นจะดูเต็มซุ้มมากขึ้นเนาะก็สำหรับพี่ๆที่สนใจตัวล้อนี้ราคาก็ไม่แพงนะคะจะอยู่ที่ 16,500 เท่านั้นจ้ะก็ฝากไว้เป็นทางเลือกด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจเนาะโอเคถัดมาทางด้านหน้ากันบ้างค่ะ ด้านหน้าคันนี้ลูกค้าติดตั้งสเกิร์ตกันอีกแล้วจ้ะแต่ว่าเซ็ตคันนี้จะเป็นแค่หน้าหลังเท่านั้นนะคะพี่จะไม่ใช่เซ็ตเต็มสำหรับแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ของมาซาโตะจ้ะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ลูกค้าเนี่ยชอบกันมากๆนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตหน้าใหญ่ค่ะพี่เซตหน้าใหญ่เนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้เป็นตัวสีดำด้านเนาะตัวชิ้นงานตัดรับกันสวยจริงๆค่ะดีไซน์ของเขาจะเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงเว้ารูเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับดีไซน์ตรงไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะทำเป็นเขี้ยวออกมาเล็กน้อยเนาะตัดสีขาวแล้วก็ตัวสีดำด้านสำหรับตัวชิ้นงาน สำหรับพี่ๆที่ชอบแบรนด์มาซาโตะนะคะสำหรับแบรนด์เขามีชิ้นเล็กด้วยนะคะเดี๋ยวบีมขึ้นภาพ preview ให้ดูเนาะสำหรับตัวชิ้นงานของตัวชิ้นเล็กจะได้เห็นเป็นทางเลือกด้วยเพราะอย่างที่บีมบอกว่าส่วนตัวบีมเป็นคนชอบรถที่เป็นสีดำเนาะก็จะชอบแบบเป็นสีดำล้วนหรืออะไรแบบนี้แต่สำหรับพี่ๆที่ชอบเป็นคลิปแดงเนี่ยของมาซาโตะก็จะไม่มีเนาะลักษณะดีไซน์เขาจะเป็นเน้นเป็นโทนสีดำมากกว่าค่ะ โอเคถัดมาทางด้านล่างเมื่อกี้เราเกริ่นถึงไฟตัดหมอกกันจ้ะ ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED กันอีกแล้วนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทเช่นเดิมเลยค่ะตรงนี้ LED 3,500 แล้วก็ถ้าเป็นหลอดฮาโลเจนเนี่ยหลอดส้มเนาะ ก็จะอยู่ที่ 2,700 บาทแต่ถ้าส่วนตัวบีมแนะนำนะบีมแนะนำเป็น LED ดีกว่าเพราะราคาเขาเพิ่มจากกันไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะพี่จะได้เหมือนกับตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปเนาะเพราะของเขาก็เป็น LED จะได้ตัดรับตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านบนนะจ๊ะ สำหรับคันนี้ติดเซ็นเซอร์เหมือนเดิมค่ะติดเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดหลัง 2 จุดอย่างที่บีมบอกทุกคลิปเลยนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น1 option ที่จำเป็นเนาะสำหรับพี่ๆผู้หญิงหรือพี่ๆผู้ชายก็ได้นะคะอย่างเช่นเราขับรถเนี่ยไซส์ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะเรากะเกณฑ์ด้านหน้าไม่ถูกว่าใกล้จะชนสำหรับตัวด้านหน้าแล้วหรือยังเนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้าไว้ก็อุ่นใจกว่าค่ะพี่เพราะเขาจะมีเสียงเนี่ยแจ้งเตือนให้กับเราด้วยแล้วก็จะมีจอเล็กๆอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยบอกระยะให้กับเราด้วยทั้งซ้ายและขวานะคะ โอเคถัดมาที่ตัวกระจกกันบ้างจ้ะคันนี้ก็เปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้าอีกแล้วนะคะสำหรับกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว Elegant เลยนะคะจะไม่มีตัว Blind Spot เข้ามานะคะพี่ๆตรงนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทเหมือนเดิมมาพร้อมตัวสวิตช์เปิดปิดของตัวกระจกแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสวิตช์เนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะพี่แต่ถ้าสมมติพี่บอกว่าบีมพี่อยากจะแบบให้ดู luxury มากขึ้นอารมณ์นั้นเนาะก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัว piano black ได้นะคะเหมือนตัว Elegant แล้วก็ Ultimate ได้เลยอันนี้จะเพิ่มอีก 2,000 บาทได้ 4 ชิ้นไปเลยนะคะพี่ๆก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับทางเลือกตรงนี้นะคะ โอเคอย่างที่หนูบอกไปว่าคันนี้แต่งโทนสีดำใช่ไหมพี่ต้องบอกว่าพอขาวกับดำมันตัดกันอะมันสวยแล้วลงตัวจริงๆนะสำหรับ scuff plate ก็จะเป็นสีดำด้านที่เป็นสีดำๆออกมาตรงชายประตูเนาะพี่เนาะสำหรับคิ้วกันศาสตร์พวกนี้เราดูแลให้หมดเลยนะคะแล้วก็คันนี้ติดตัวเบ้ามือกันรอยด้วยแต่ว่าอันเนี้ยบีมยังไม่ได้ติดให้ดูนะคะเพราะว่ามีลูกค้าเคยมาบอกกับบีมว่า น้องบีมคลิปน้องบีมทุกคันติดหมดเลยอะพี่อยากดูแบบไม่ติดบ้างอะมันจะประมาณไหน บีมพามาชมแล้วเนาะก็จะประมาณนี้เลยส่วนตัวค่ะสำหรับเบ้ามือกันรอยเนี่ยอันนี้บีมขอไม่ก้าวล่วงเลยนะคะเพราะว่าบางท่านก็ชอบบางท่านก็ไม่ชอบเนาะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะสำหรับตรงนี้บีมให้ลูกค้าเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนเนาะของหนูไม่ต้องกังวลว่าต้องติดทุกคันทั้งเซตต้องเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะอยากได้แบบไหนแจ้งกับหนูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังสำหรับตัวชิ้นสเกิร์ตท้ายกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นท่อเหลี่ยมเนาะพี่เนาะเพราะว่าไซส์หน้าใหญ่เนี่ยท่อเขาจะออกแบบดีไซน์มาแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นท่อเหลี่ยมตัดรับไฟทับทิมด้านหลังได้แบบสวยจริงๆนะพี่นะ ตัว bumper ท้ายเนี่ยจะตัดเป็นตัวสีบรอนซ์เงินสำหรับแบรนด์มาซาโตะนะคะเว้าเซ็นเซอร์ให้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะบังรูเซ็นเซอร์แล้วแบบเสียงร้องไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ ก็จะชัดเจนเลย เพราะอันเนี้ยคือเขาออกแบบมาให้เหมือนตัวท็อปเลยนะพี่นะ โอเค แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะสำหรับตัวชิ้นสเกิร์ตเนี่ยชิ้นเขาจะคุมมาเกือบถึงด้านบนของตัวด้านหลังนะคะพี่สำหรับเซตเนี้ยต้องบอกว่าของมาสโตะขายดีจริงๆนะ ด้านหลังมีแต่ลูกค้าชอบ เพราะว่าการดีไซน์ของเขาว่าออกแบบมาแบบลงตัวจริงๆ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับทางเลือกกับแบรนด์มาสโตะนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงจ้ะด้านบนคันนี้ติดคาดเอวมีไฟกันอีกแล้ว มีแต่คนบอกว่าน้องบีมพี่ชอบมากเลยไอตัวคาดเอวมีไฟเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าพี่อยากได้คาดเอวแบบนี้ แต่พี่ไม่เอาไฟได้ไหมน้องบีม ได้เลยจ้ะไม่มีปัญหาเลยค่ะพี่จะติดตั้งไฟหรือไม่ติดตั้งไฟก็ได้นะคะ สามารถแจ้งหนูได้เลย แต่ ราคาไม่ลดนะ <laughs> 6,500 บาทเท่าเดิมเลยค่ะพี่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบติดมีไฟนะคะ แต่อยากได้ดีไซน์ของตัว Freeform คันนี้ก็ฝากเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ เพราะว่าสเต็ปเนี้ย แต่งสวยจริงๆพี่ต้องพูดเลยว่าถ้าพี่มาเห็นคันจริงอ่ะพี่จะชอบมากๆสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งโทนสีดำนะ ต้องบอกว่าลูกค้าคันนี้ออกแบบมาแบบลงตัวจริงๆ แล้วก็คันนี้ลูกค้า request กับบีมเลยว่าน้องบีมอยากได้แบบนี้จัดให้พี่หน่อย จัดให้เลยค่ะพี่อยากได้แบบไหนมาคุยกัน ชอบประมาณไหนยังไงเดี๋ยวหนูช่วยเลือกแล้วก็ช่วย request ให้ แต่ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าบีมจัดมาเลยพี่อยากได้แบบนี้จัดให้ค่ะ ก็จะได้ออกมาหล่อๆแบบที่เราถูกใจนะคะ ค่ะเราดูภายนอกกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูภายในกันค่ะ อย่างที่น้องบีมเกริ่นไปต้นคลิปนะ ว่าภายในคันนี้ว้าวยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะสำหรับด้านในคันนี้ลูกค้าหุ้มเบาะหนังใหม่นะคะ ก็คือจะหุ้มเป็นตัว PVC เดินด้ายเป็นดำด้ายแดงกันอีกแล้วค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ จริงๆแล้วตัวเบาะสีดำด้ายแดงเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ รองจากสีตัวท็อปนะพี่ เพราะว่าลูกค้าคันนี้อย่างที่หนูเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าแต่งโทนสีดำใช่ไหมเบาะลูกค้าก็อยากได้เป็นสีดำ ดูเลยสวยๆแบบนี้นะคะ การเดินด้ายอะไรนี่คือพรีเมียมจริงๆ อยากจะให้ลูกค้าดูเป็นทางเลือกนะสำหรับตัวเบาะสีนี้ เพราะว่าดูแล้วมันก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะพี่ในส่วนของสีพี่ไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะมีแค่สีดำหรือสีเหมือนตัวท็อปเท่านั้น สีมีให้เลือกเยอะเลยค่ะพี่ก็สำหรับตัวสี PVC เนี่ยพี่สามารถเลือกเองได้เนาะว่าอยากได้สีไหนนะจ๊ะ โอเคค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าก็จะเปลี่ยนเลย แล้วก็สำหรับตัวจอ Android นี้ คันนี้ก็จะติดตัวมัลติฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคันจริงๆนะพี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวมัลติฟังก์ชัน ตรงนี้บีมเน้นย้ำหลายรอบมากนะคะ ไม่ได้เป็นการติดตั้งหลอกนะพี่นะ ก็คือสามารถใช้งานได้จริง เลื่อนซ้ายขวาเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แต่สำหรับปุ่มรับสายวางสายจะยังไม่สามารถใช้ได้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยเพราะออปชันเนี้ยราคาไม่แพงนะคะสำหรับมัลติฟังก์ชันอยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้น ส่วนจอ Android อยู่ที่ 8,000 บาทนะจ๊ะ โอเค ถัดมาสำหรับไฮไลท์ของเรากันค่ะ ที่หนูคันนี้นะคะ
แล้วก็เกินไป
ที่บีมเกริ่นไปต้นคลิปว่ามีไฮไลท์สำคัญค่ะ คันนี้ติดตั้งจอกลางกันอีกแล้วค่ะพี่ แต่ว่าไม่ได้ติดตั้งกล้อง 360 นะ ติดแค่จอ Android แล้วก็จอกลางด้านหลังค่ะ คันนี้ติดตั้งเป็นไซส์ 13.3 เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับจอกลางค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจอกลางขนาด 13 นิ้ว คันนี้ก็จะเป็นจอกลางขนาด 13.3 เลยนะคะ พี่ๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะสำหรับจอกลางตรงนี้นะคะ การประมวลผลเนี่ยเขาจะประมวลจากจอด้านหน้าสำหรับตัวจอ Android นะคะพี่ ตรงนี้สำหรับพี่ๆ ที่กังวลว่าเอ้าน้องบีมเวลาที่เราไม่สามารถแยกการใช้งานได้หรอ อย่างเช่นพี่มีลูกน้อยเนี่ย คืออยากจะดูการ์ตูนแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่แบบแยกกันอย่างนี้ได้ไหมน้องบีม สามารถทำได้นะคะ ตรงช่องด้านนี้ค่ะพี่เขาจะมีที่ใส่ USB ด้วยสำหรับพี่ๆที่อยากอาจจะโหลดการ์ตูนให้น้องหรือว่าโหลดเป็นคลิปการ์ตูนที่น้องๆติดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใส่ USB ทางด้านนี้ได้เลย พี่ดูนะ มันจะมีช่องใส่ USB ใช่ไหม พอพี่ใส่เข้าไป จอเนี้ยก็จะทำงานแยกออกจากตัวจอ Android ด้านหน้าทันทีเลยนะคะ วิธีการเข้าไปเซตตั้งค่าเราก็สามารถเข้าไปที่เมนูตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่โหมดของตัว USB ด้านนี้ได้เลย แล้วก็มีตัวเชื่อมต่อสำหรับตัว HDMI หรือว่าตัว SD card นะคะ ตรงนี้พี่ก็สามารถเข้าไปเซตตัวตั้งค่าได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้เราอยู่ที่ AV1 เนาะก็เชื่อมต่อกับตัวจอ Android ด้านหน้านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวจอกลางนะบีมต้องบอกว่าตัวจอกลางเนี่ยเป็นหนึ่งออปชันที่คุ้มค่าจริงๆนะสำหรับพี่ๆที่ติดตั้ง เวลาที่เราซื้อรถ PPV เนาะพี่เนาะต้องบอกว่าเราอะซื้อเพราะว่าครอบครัวเราอาจจะใหญ่ขึ้น หรือว่าเราอะค่ะมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวเนี่ยเยอะนะคะ เราก็อยากจะได้รถ PPV เนี่ยเวลาที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปไหนอะค่ะจะได้ไปกันทางครอบครัวนะคะ มีพี่คนหนึ่งเคยบอกกับหนูเนี่ยคือคิดที่ดีมากเลยค่ะพี่เขาบอกกับหนูว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะพี่ไม่อยากแบบขับรถไปคนละคันกับลูกหนึ่งเลยก็คือเปลืองในส่วนของค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเนาะพี่เนาะแต่สองเนี่ยระหว่างทางที่เราเดินทางอะค่ะพี่เวลาเราไปไหนด้วยกันใช่ไหมไปครอบครัวเดียวกันเนี่ยระหว่างทางที่เราเจออะไรก็สามารถพูดคุยกันหรือว่าสนุกสนานกันในครอบครัวแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าหนึ่งในออปชันของตัว PPV อ่ะตรงเนี้ย ทำให้รู้สึกว่าในการเดินทางของลูกค้านะคะ ไม่น่าเบื่อนะคะ พี่ๆก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันนี้นะ ทางเลือกที่ลูกค้าคู่ควรค่ะ ราคาจอกลางตรงเนี้ยไซส์ 13.3 ไม่แพงนะพี่นะ ด้วยสำหรับออปชันนี้นะคะ ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวคลิปรีวิวเจ้า MU-X Active คันนี้ สุดหล่อที่ต้องบอกว่าพี่ๆต้องชอบกันแน่นอนค่ะ ของบีมนะคะบีมขอฝากช่องทางการติดต่อของบีมไว้ด้วยนะคะ เป็นเบอร์ 0995656293 นะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0648399479 ค่ะ เบอร์แรกที่บีมให้ไปขึ้นไลน์เลยนะ ก็สามารถเมมเบอร์บีมแล้วก็ขึ้นไลน์ได้เลยค่ะ หรือว่าคลิกลิงก์จากทางด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ
แล้วก็บีมขอพี่ๆ
ส่วนฝากเพจ Facebook ของบีมไว้ด้วยนะคะ ชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ เพจ Facebook ของบีมก็จะมีน้องแนนนะคะหนึ่งในทีมงานอิดอีซูซุนะคะ คอยดูแลด้วยเดี๋ยวบีมให้น้องแนนมาแนะนำตัวนะคะ น้องแนนมาเร็ว โอเค ทางด้านตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะ แนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะ
ค่ะก็ให้น้องแนนฝากเบอร์ติดต่อนิดนึงเผื่อบางทีใช่ไหมคะติดต่อบีมไม่ได้หรือว่าบีมอาจจะติดธุระอยู่แบบนี้ค่ะ หรือว่าติดประสานงานกับลูกค้าอยู่เนี่ยก็จะให้น้องแนนนะคอยดูแลด้วยนะคะ น้องแนนบอกเบอร์พี่ๆเขานิดนึง
ค่ะ โทรหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0618947666 ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ฝากน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวน้องแนนนะ น้องแนนทำช่อง YouTube ด้วยค่ะ ชื่อว่า
ใช่ แนนอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ
โอเค ฝากไว้ด้วย ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ยังไงวันนี้บีมกับน้องแนนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย